คุณกำลังรักตัวเองอยู่จริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราให้ไม้ช่วยตอบกันนะคะ วันนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนต้องการจะทำหัวข้อนี้ คุณรักตัวเองจริงๆไหมนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ ถ้าอย่างนั้นขอเริ่มเลยนะคะว่าคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ 50% บวก เขารักตัวเองจริงๆไหมคะ เขายังไม่รักตัวเองจริงๆใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ งั้นทำไมถึงได้คิดว่าเขาไม่รักตัวเองจริงๆ เพราะว่าเขากำลังเอาหัวใจตัวเองไปผูกไว้ที่คนอื่นใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้มันน่าจะเกี่ยวข้องกับความรักใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ เป็นความรักที่เป็นแบบแฟนเหรอคะ เป็นคนรักใช่ไหมคะ ก็ใช่แต่ยังไม่ทั้งหมด แสดงว่าเป็นความรักของครอบครัวด้วยใช่ไหมคะ อ่ะ ตัวนี้น่าจะเน้นเป็นความรักและความเจ็บปวดในด้านครอบครัวมากกว่านะคะ การที่เราถูกคาดหวังจากคนในครอบครัวนะคะ หรือการที่จะต้องแบกรับภาระและหน้าที่ต่างๆสำหรับคนในครอบครัว ขอบคุณค่ะ อันนี้โบขออนุญาตเจาะจงลงไปเลยได้ไหมคะว่าเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องใช่ไหมคะ อ่ะใช่ขอบคุณค่ะ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่บางคนอาจจะไม่รู้ตัวใช่ไหมคะว่ามันคือบาดแผลทางด้านจิตใจ เขาก็คงคิดว่ามันเป็นภาระและหน้าที่นะคะที่เขาจะต้องทำ และบางทีเขาอาจจะคาดหวังความหมาย หรือว่าการทำทุกอย่างให้เต็มที่ในวันนี้ เพื่อที่ทั้งตัวคนผู้ฟังแล้วก็คนในครอบครัวจะได้แฮปปี้วินวินกันทุกคนนะคะ ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ แล้วทีนี้สิ่งที่คาดหวังสิ่งที่ลงมือทำไป มันกลับกลายเป็นการทำร้ายตัวเองทางอ้อม วันนี้ <coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาสื่อสารนะคะว่าการที่คุณรักตัวเองแล้วก็อยากที่จะเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หรือว่าทำทุกอย่างให้ชีวิตมันดูเหมือนประสบความสำเร็จในเรื่องของเงินทอง อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณไม่สามารถย้อนกลับมาชำระหรือว่าย้อนกลับมาเยียวยาในจิตใจของตัวเองได้ค่ะ มันจึงทำให้เป็นสาเหตุหนึ่งที่เวลาคุณคาดหวังหรือคุณอยากที่จะได้อะไรที่อย่างอื่นค่ะ นอกจากเรื่องการเงินมักจะผิดหวังหรือว่าต้องหามาได้ค่อนข้างยากนะคะ อันนี้เดี๋ยวโวขออนุญาตนะคะ มันอาจจะเป็นในเรื่องของความรักที่ไม่สมหวังใช่ไหมคะ ก็ขอบคุณค่ะ ก็เป็นการพยายามทุกๆอย่าง หรือการดิ้นรนในชีวิตปกตินี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ต้องดิ้นรนในชีวิตเหมือนกันในเรื่องเงินเงินทองทองเนาะ เพราะว่ายุคนี้มันไม่ใช่ยุคโบราณแล้วนะคะ ที่จะไปปลูกผักปลูกหญ้ากินเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวโวขออนุญาตจัดระเบียบ อ่ะ โอเค งั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณผู้ฟังใช่ไหมคะว่าอยากให้กลับมาสำรวจจิตใจของตัวเองอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้รู้ว่าเราทำทุกวันนี้ไปเพื่ออะไรจริงๆกันแน่ค่ะใช่ไหมคะ ใช่แต่ยังแบบไม่เต็มที่นะคะแสดงว่าอาจจะเป็นเรื่องของการตรวจสอบชีวิตประจำวันนะคะว่า คุณทำทุกวันนี้ให้มีความสุขแล้วไม่เสียดายจริงๆอ่ะเวลาที่เราไม่อยู่แล้วอ่ะใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าอย่างนั้นมีอะไรจะบอกอีกไหมคะพอดีบอกว่าไม่รู้ว่าจะถามอะไรแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้มาทำหัวข้อนี้ มีอีกนะขอบคุณค่ะ อันนี้สิ่งที่จะบอกเพิ่มเนี่ยต้องให้เปิดไพ่ไหมคะ โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่ก่อนนะคะขอบคุณค่ะต้องเปิดไพ่ต้องเปิดไพ่ อ่ะ ได้ไพ่5ไม้นะคะ Empress นะคะแล้วก็เด็กดาบแล้วก็เด็กถ้วยเลยนะคะก็เป็นการเริ่มต้นคือเหมือนมันเรื่องนี้มันเป็น trauma มันเป็นความเจ็บปวดมาตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะในการที่เราทำตามคาดหวังหรือว่าสิ่งที่เราคิดว่าเราอยากจะทำอะแต่เรากลับโดนกดดันหรือโดนบังคับให้เราไปสู่หนทางอื่นหรือเส้นทางอื่นในชีวิตค่ะแล้วมันดูเหมือนว่าเส้นทางอื่นในชีวิตที่เราทำอะมันไปได้ด้วยดีด้วยนะคุณอาจจะเคยพิสูจน์คุณค่าในตัวเองให้คนอื่นเห็นโดยที่คุณเองเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันว่าความรู้สึกหรือว่าคุณค่าที่คุณกำลังพิสูจน์ให้เขาเห็นอยู่อะค่ะมันเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วคุณแค่อยากจะมีใครสักคนมามองเห็นว่าคุณเนี่ยพยายามทำเต็มที่แล้วอยากให้คนในครอบครัวเนี่ยมีความสุขจริงๆแล้วคุณทำด้วยแบบใจจริงๆนะคือแบบรักคนรอบข้างมากค่ะแต่บางทีความกดดันมันเลยทำให้คุณกลายเป็นคนที่ดูเหมือนเข้มแข็งแล้วดูเหมือนแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์ไม่ค่อยสนคนอื่นสักเท่าไหร่แต่ในใจของคุณจริงๆอ่ะมันตรงกันข้ามอะค่ะแล้วการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามาสื่อสารกับคุณนี่นะคะก็หมายความว่าบางทีอ่ะอาจจะรู้สึกเหมือนทำไมชีวิตมันถึงได้แตกสลายทำไมทุกอย่างที่คุณอยากจะได้ทุกอย่างที่คุณหวังอ่ะมันถึงได้พังทำไมทุกอย่างมันถึงได้ไม่เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะถึงแม้จะเคยสวดมนต์มาแล้วถึงแม้จะเคยทำความดีสักเท่าไหร่อะค่ะแต่ความหวังหรือว่าการบริหารจัดการด้วยหัวใจและสติปัญญาที่ผ่านมามันกลับทำให้คุณไม่ได้ในสิ่งที่อยากที่จะได้มากที่สุดแต่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณพยายามที่จะทำ มันเลยกลายเป็นว่า เขาอยากจะให้คุณได้รับทราบนะคะว่าให้สำรวจใจตัวเองก็แค่ประมาณนี้แหละค่ะเขาอยากให้คุณได้กลับมามองกลับมารักตัวเองอย่างแท้จริงเพราะว่าสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ว่าคุณอยากจะได้บางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่หัวใจจริงๆของคุณอยากจะได้อยู่แล้วตั้งแต่เด็กก็คือความรักนั่นแหละค่ะความรักที่คุณอยากที่จะได้จากคนอื่นคุณอาจจะต้องค้นหาความหมายที่แท้จริงของมันในหัวใจของคุณก่อนที่คุณจะไปหาจากคนอื่นนะคะมันถึงจะทำให้ความรักของคุณประสบผลสำเร็จนะก็ประมาณนี้ค่ะก็คือตอบรับมาอย่างดีนะคะขอบคุณทุกคนค่ะแล้วก็ขอบคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาสื่อสารในคลิปนี้ด้วย